วันเกิด
เอาไหมครับ
ดาราเหรอครับ
ดาราผม
ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณเหรอครับ
พี่ครับดาราครับ
ทีวีเพื่อผม
ไอ้คนละตายเลย
บ่ อ่ะจะไป
คนละทางเลย
เอานั่งพี่นั่งนั่งเอาเราเที่ยวเนาะ
ว่า เราค่าย
บ่นี่เด้นี่เด้
แมนอยู่หนองคาย
อีหยัง
อ๋อคนก็รู้จัก
แพ้ลิงกับแพ้รถ
นี่ที่เด็ดครับต้มหน่อไม้
เออแพ้รถแพ้ตรงนี้กันเลย
ยึดเด็ดลวกผัก สุดยอดครับ
ก็เลยว่าพี่
มาเที่ยวครับมาท่องเที่ยว
ก็เลยว่าพี่
หา มูกันมูกันแล้ว
นะครับผม
ว่า มือปืนช่องสาม
27
ช่องไม่ช่อง เห็นบ่
ครับผม
เพิ่นอยู่ช่องเจ็ดพี่
เดียว
ไอ้ ดาวขวดว่าอัน
โอ้เคยเบิ่งเล่น
แต่ว่าติดตามอยู่ครับ
เห็นบ่ โอ้ถูกต้องเลยเนาะ
แม่นแล้ว
ตัวจริงครับในหนังบ่คือกันเนาะ ในโทรทัศน์บ่คือกันเนาะ ตัวจริงรอกว่า
โอ้ขอบคุณนะครับ
บ่ดี
ขออยู่แดงอยู่แดงมีอยู่ฮีมีแดงเด้อ
แน่
อยู่แดงมีฮี
ผิดนี่หว่า
บ่ได้ บ่ได้เว้าย่องกันได้เลยอีหลีตัว
ครับ
ในหนังมันนั่นมันเฒ่า
บุคลิกแต่ละเรื่องบ่คือกันนี่เรีย
แต่งตัวไปแน่เนาะ
มาดของหนังแต่ละเรื่องเขาเปลี่ยนบุคลิก เก่งนี่ acting นี่ที่ให้สอนให้อยู่
ต้อง acting เนาะเนาะเพื่อนเนาะต้อง acting ไว้
พี่วะ
ครับผม
เดี๋ยวก็มาฮอดสามไส้
กินเหล้าสามไส้สามไส้ ขี่เหล้าก็ยังพากันเมามวนแน่ว่าซั่น <laughs> ขี่เหล้านี่ก็ยังพากันกินเหล้ามวนแน่สามไส้นี่
บ่แม่นกี่เราหัวเราจะสัตว์
อ๋ออยากว่าชิมอาหารพื้นบ้านเขาเพิ่นมักอาหารอีสาน อย่าเพิ่งกินหลายๆเว้ยสิไปกินเมนูอื่น
โอ้เพิ่นเอ้ยเพิ่นกินรถ
ผักก่อนอย่าเพิ่งกินนิ่งหลายเออกิน
แม่อยู่
ครับ
อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่ชลบุรีครับผม
นี่
สัตหีบครับผม
หนองคาย
แม่อยู่หนองคายพ่ออยู่กรุงเทพแล้วก็ไปเอาแล้วก็ไปได้กัน แล้วก็ไปอยู่ชลบุรีครับ
ลูกครึ่งจังหวัดบ่แม่นลูกครึ่งประเทศนอกเลย
เอาตลกความนะก็ เป็น
พอดีพ่อไปเจอแม่เลยครับอยู่ข้างทางก็เลยเอาไปเมีย จริงๆพ่อเล่าให้ฟัง บอกว่าไปเป็นทหารไง อยู่ที่หนองคายเวียงจันทร์เจอแม่เดินอยู่ข้างทางแก้ผ้าอยู่ก็เลยเอาทำเมียซะหน่อย
เดี๋ยวว่าไทยจะสัตว์เป็นสี
วันโซ่ไทยกว่ากันภาษาไทยกว่ากัน
แล้ว
เขาก็ไม่ฮู้เลย
ได้มาจากแม่
เนาะพ่อและแม่เลยครับผม
โอ้แม่น
ล่ออีกว่ะล่ออีกล่อกว่าโง่อีกว่ะล่อกว่าได้
เขารอ
บ่โต
เบิ่งดังไหมเบิ่งดังดังคมว่าไง
อ้าว
ขอ
เสริมอยู่บ่นี่เสริมมาอยู่บ่
บัว
เกิดหรือว่าเป็นสิเลยนี่ บาดพวก
โอ้พ่อแม่เขาให้มาเต็มเนาะ
วันนี้ก็รถไปไหน โอ้โห ให้ยโสเถียงครับ ยโสก็รอเด้อ
หอมเนาะหอมไหมหอมเดียว
มีอีกเยอะอยู่บ้าน
ผมไม่เข้าข้างข้าง แค่ได้ทอดครับ
ถ่ายรูปอยู่ป่ะ
ยินดีครับผมยินดีครับผม
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับผม
เดี๋ยวคนปิดกล้องมาถ่ายรูปร่วมกันได้ว่า
ปิดจังไหน
บ่
ปิดจังไหน
เพราะว่า ถ้ารู้นั่นได้
แน่เป็นถ่ายรูปแน่เป็นตั้งมาเล่นน้ำ
ปิดจังไหนนี่
3 บาทครับผม
3 บาทได้พี่
มันจะวิ่งมาได้
ร้อนร้อนเลยร้อน
แหละไปได้หมดเลยดิ โอ้ได้การเดียว
มาถ่ายรูปร่วมยังบ่กันนะ
โนไม่